สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ออย อายุ สี่สิบสี่ เป็นแม่ของน้องเมษาค่ะ เริ่มจากตอนประถมมัธยมมีโอกาสได้ร่วมแสดงงานโรงเรียน พอโตขึ้นไม่ได้มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปทำ พอมีลูกเนี่ยพาลูกมาเรียนก็มีโอกาสได้เรียนพร้อมกับเขา เป็นกิจกรรมที่ดีที่เราได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับพร้อมๆกับเขาอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเริ่มเรียนใหม่เพราะของเดิมมันก็คือประมาณ สามสิบ ปีแล้วก็จำไม่ได้แล้ว ทางด้านร่างกายเหมือนออกกำลังกายฝึกความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นแขนขาหลายส่วนค่ะ ทางด้านจิตใจก็คือเหมือนฝึกสมาธิอะค่ะ เพราะว่าการฟ้อนเล็บเป็นการเคลื่อนไหวแบบค่อนข้างช้าพยายามเหมือนแบบดึงจิตเราให้อยู่กับการเคลื่อนไหวท่านี้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่ง เรื่องลูกละใช้เวลาอยู่กับลูก ข้อสองก็คือได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็เด็กๆ ครอบครัวอื่น ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกัน การทำงานร่วมกัน การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะคะ สอนว่าการอยู่กับคนอื่นเนี่ยจะต้องแบบบางทีเราจะเจอในสิ่งที่อาจจะไม่ถูกใจเราบ้าง แล้วเราควรจะต้องทำยังไงกับเหตุการณ์นั้น หรือการที่เราจะดูแลเทคแคร์คนอื่นประมาณนี้ค่ะ การฟ้อนเล็บเป็นอัตลักษณ์ของล้านนา การที่เราได้เรียนก็เหมือนเราได้ช่วยสืบทอดอัตลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักให้คงไว้ให้คนรุ่นหลังได้ เรียนรู้แล้วก็สืบทอดต่อไปค่ะ นอกจากเรียนแล้วเนี่ยมีโอกาสเราก็ต้องช่วยสืบสานจะช่วยสอนหรือเขามาขอให้เราสอนเราก็ยินดีที่จะช่วยสอนเพื่อสืบทอดฟ้อนเล็บที่เป็นอัตลักษณ์ของล้านนาต่อไปค่ะ